สวัสดีครับ ผมดอกอ้อ จุ๊กกรูนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เกิดความประทับใจกับครอบครัวของผมครับ วันนี้มีน้องสาวใจดีมาจากนนทบุรีนะครับ น้องก็ชื่อว่าลูกปัด ในการไลฟ์สดนะครับ หรือการทำคลิปอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าแพลตฟอร์มไหนเนาะจะมีน้องผู้หญิงคนนี้นะครับ คอยเติมกำลังใจให้กับผมมาโดยตลอดเนาะไม่ว่าจะเป็นแอปฟ้าแอปพียูแม้กระทั่ง TikTok เนาะน้องผู้หญิงคนนี้อยู่เคียงข้างกับครอบครัวของผมมานานแล้วเพราะผมสร้าง TikTok มาครบใกล้จะครบ2 ปีแล้ว แต่น้องผู้หญิงคนนี้ หนึ่งในนั้นครับกำลังใจสำคัญ วันนี้นั่งแท็กซี่มาหาผมนะครับ วันนี้นั่งแท็กซี่มาหาผม นี่เอาของอันเนี่ยคืออาชีพของเขานะครับ อาชีพของเขาแซนด์วิชแสนอร่อยเนาะนี่ ดูหน้าตาแซนด์วิชของน้องลูกปัดนะครับนี่ครับ โอ้โห ภรรยาผมบอกเขาบอกตะกี้เขาจะกินแล้วไงเฮ้ยบอกยังยังยังขอขอบคุณขอบใจน้องสาวสักหน่อย ดูหน้าตาเป็นไงแซนด์วิชแบบบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มแบบจุกๆไปเลยนะครับ ใหญ่มากนะครับ เขามีชื่อช่อง TikTok เขาเขียนว่าในช่อง TikTok นะ บางคนอาจจะเรียกเพจ แต่ผมเรียก TikTok ชื่อช่องเขาคือ ลูกปัดขายแซนด์วิชแสนอร่อยนะคะแล้วก็แอปฟ้าหรือ Facebook ก็ เขาจะใช้คำว่าลูกปัด อะไรมันเป็นภาษาอังกฤษอะถามว่าลูกปัด ลูกปัดนามสกุลอะไรไม่รู้เป็นภาษาอังกฤษเนาะนี่เขาเอามาให้มาฝากผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของผม มาจากจังหวัดนนท์นะนั่งแท็กซี่มาหา มาเซอร์ไพรส์ที่ถึงบ้านเลยนะครับ นะผมคือผมอยากกินมานานแล้ว เพราะเนาะ ดูแซนด์วิชเขาที่ไซส์ทะลักอะดูเบิ่ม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 นะครับ แล้วก็บอกว่า เขาว่ารับออกงาน งานอีเวนต์งานอะไรก็แล้วแต่งานกฐินงานบุญ ทุกสิ่งทุกอย่างคืองานนะเนาะน้องเขารับงานอยู่ครับ ออกงานเข้าไปติดตามน้องทางเพจของเขาเนาะหรือชื่อ TikTok คำว่า ลูกปัดขายแซนด์วิชแสนอร่อยโอ้โห นี่ครับ สุดยอดนะครับ น้องสาวที่รักของผมนะครับ น้องสาวนะอันเป็นที่รัก ไม่ใช่ว่าที่รัก <laughs> น้องสาวอันเป็นที่รักเนาะนี่นั่งแท็กซี่มาหาผมจากจังหวัดนนท์ครับ เอาแซนด์วิชมาฝากพี่อ้อนี่นะครับ อร่อยมากๆครับ ใหญ่เบิ้มนะครับ ไส้ทะลักเนี่ยครับ ผมอยากให้เห็นไส้ทะลักจัง เนี่ยแฟนผมเขาอยากจะกินแล้วเฮ้ยบอกอย่าเพิ่งหยุดก่อนอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน ดูให้ผมรีวิวขอบคุณขอบใจน้องซะก่อน คือแฟนผมเห็นเพื่อเขาอยากเลยอ่ะเขาเกิดกิเลสเขาอยากกินเลยบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินกินไก่ทอดไปก่อน กินไก่ทอดไปก่อนนี่ครับ ชื่อเพจน้องนะครับเนาะลูกปัดขายแซนด์วิชแสนอร่อยนี่ ไส้ทะลักไส้ทะลักบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มนะครับ ตัวใหญ่ก็คือตัวใหญ่เหมือนคนขายเขาเนี่ยนะน้องลูกปัดเขาเป็นคนตัวใหญ่ กับไอแซนด์วิชเนี่ยโอ้ถ้าอยู่ถ่ายรูปคู่กับเขานะ พอกันเลย เพราะลูกปัดตัวใหญ่ ลูกแซนด์วิชก็เบิ่มเบิ่มนะครับ นี่ หน้าตามันเป็นแบบนี้เด้อฝากช่องน้องเขาด้วย ลูกปัดขายแซนด์วิช แสนอร่อยเนาะชื่อช่องเขาในหรือเพจก็แล้วแต่ แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ขอบคุณนะครับ เข้าไปอุดหนุนน้องเขาด้วยและติดตามช่องน้องเขาด้วยครับ น้องเขารับงานอีเวนต์อยู่เด้อออกงานเนาะนี่นี่ โอ้ยที่ผมก็จะให้ภรรยาผม ชิมเลยเนาะตอนนี้เขากินไก่ <laughs> เขาอยากจะกินเขาจะกินอยู่ แต่เขาขอไอ้นี่ก่อน ขอกินไก่ทอดก่อน รู้เรื่อง